สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผอ.หนุ่มจะชวนมารู้จัก จุดเริ่มต้นของความเป็นไทยแบบเข้าใจง่ายในหนึ่งนาทีครับ จริง ๆ แล้ว คนไทยของเรามีรากเหง้ายาวนานมาก นักประวัติศาสตร์พบว่ากลุ่มไทย–ไทมีต้นกำเนิดอยู่แถวจีนตอนใต้ แล้วค่อย ๆ เคลื่อนย้ายลงมาสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จนมาตั้งบ้านตั้งเมืองในดินแดนที่เป็นประเทศไทยทุกวันนี้ ถ้าพูดถึงรัฐไทยที่เห็นชัดที่สุด ก็ต้องยุคสุโขทัยเลยครับ เพราะมีหลักฐานสำคัญมาก คือ ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง ที่บันทึกเรื่องภาษา การปกครอง และวิถีชีวิตของคนไทยยุคนั้นไว้ชัดเจน สิ่งที่น่าสนใจคือ คนไทยตั้งแต่โบราณมีความสามารถในการปรับตัวสูงมาก ไม่ว่าจะเรื่องการตั้งถิ่นฐาน การสร้างบ้านเมือง หรือการรักษาอิสรภาพของตัวเอง นี่แหละครับคือรากฐานของความเป็นไทย ชาติที่เข้มแข็ง ยืดหยุ่น และไม่เคยหยุดพัฒนา ฟังจบแล้ว หวังว่าทุกคนจะรักประเทศเรามากขึ้นอีกนิดนะครับ